วันนี้นับเป็นนิมิตหมายที่ดีครับ วันนี้คณะนี้เป็นคณะที่สามนะที่มาวันนี้นะ วันนี้วันที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ คุณลุงมาจากไหนครับ
มาจากอำเภอเสิงสางครับ
อำเภอเสิงสางเจ๊สงสางอยู่ตรงไหน
อยู่อำเภอ
จังหวัดอะไร
จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
มียางอยู่
เอาอย่าบอกมากค่ะ
เอาบอกเลย
หกร้อยค่ะ
หกร้อยไร่นะแสดงว่าแสดงว่ามือใหญ่มากครับนะ
ค่ะ
อ่าอันนี้ถังเบอร์เท่าไหร่ลุง
เบอร์สิบหกแม่
เบอร์สิบหกนะนี่
สิบหก
เบอร์สิบหก
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
เอ่อเบอร์สิบหก
เออเบอร์สิบหกค่ะอาจารย์
อันนี้หกมีดนะ
ครับ
ค่ะ
แต่ไม่แต่ไม่ใช่ทุกต้นนะแต่ไม่ใช่ต้น
ครับ เป็นธรรมชาติของอย่างของมันจะ
เอ่อทีนี้ ของเจเนี่ยทำมากี่ปีแล้วเนี่ย
ปี
สิบเจ็ด
ปีสี่เก้าอ่ะปลูก
เริ่มเริ่มเริ่มปลูกปีสี่เก้านะ
ค่ะ
เคยมียางอย่างนี้บ้างไหมลุง
ไม่เคยไม่เคย
ไม่เคยค่ะ
ลุงนี่พื้นเพเป็นคนที่ไหนนะ
คนสุราษฎร์ครับ
คนสุราษฎร์
อำเภอไชยาค่ะ
อำเภอไชยา
จังหวัดสุราษฎร์
ปลูกยางมาตั้งแต่เห็นต้นยางมาแต่เล็กๆแล้วใช่ไหม
รุ่นพ่อสองพันห้าร้อย
สองพันห้าร้อยนะเคยเห็นอย่างนี้ไหม
<laughs> ครับ ไม่มี ไม่มี
ลุงช่วยบอกบอกพี่น้องชาวใต้เป็นภาษาใต้ทีเดียว
ไม่เชื่อมาเลยได้ ของจริง ของจริง
เออเราบอกด้วยบอกเป็น
<laughs> ของจริง บ้านอาจารย์สะเอ็มบุญเสนา
อืม
มาเลยได้ครับ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่โกหกนะ
ของจริง
ไม่โกหกค่ะ
ไม่ใช่โกหกไม่ขี้หก
อืม
เรื่องจริง เรื่องจริง
เรื่องจริง
ค่ะ
ต้นย่างก็ไม่โทรม
อืมคือลุงลุงว่ามันจะอยู่ได้ถึงห้าสิบหกสิบปีไหมต้นยางนี่
ช่วย โอ้ ถ้าพันนี้ได้เลยแหละ
จะเกินค่ะ
ได้ไหม
น่าได้ได้
ได้ค่ะ
ได้
ได้ได้ เปิดซ้ำเปิดซี่ก็คงได้
ปก ปกติเนี่ยอ่ายี่สิบปีโค่นเลยนะใช่ไหมอืม
ครับ อย่างเก่งเปิดซ่อง
อันนี้เปลือกเปลือกเปลือกห้าเปลือกหกยังได้นี่นะ
ได้ได้
ได้ค่ะ
โอ้โห
ได้ได้
ผมภูมิใจมาก
เปลือกหนา
อืม
หนา
คนที่เคยเกิดมาเห็นสวนยางเลยเนี่ยใช่ไหมนี่
เกิดมาเห็นสวนยางเลยเลย
แต่ไม่เคยเห็นขนาดนี้นะ
ไม่เคยค่ะอาจารย์
อ่า
ลุงดูตรงตรงแผลตรงนี้นะเราซ้ำหน้าแล้วนะ
ครับ
เออเรากรีดซ้ำหน้าแล้ว เออตรงนี้ซ้ำหน้าแล้ว
ครับ
ลุงป้าลองเอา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 นิ้ววางดินิ้ววาง เกือบนิ้วเลยไหม
ค่ะหนา
ความหนาของเปลือกนะ
ใช่ค่ะ
ความจริงเปลือกที่มันกรีดซ้ำเนี่ยมันไม่น่าจะขนาดนี้นะใช่ไหม
บางบาง
อืม เฮียลองดูสิ
สุดยอด สุดยอด
อืมเอาแล้วเฮียลอง
หนึ่งเดียวในหนึ่งเดียวในโลก
อ้าวนี่
มาเลยได้หนึ่งเดียวในโลกครับ
อืมถังเบอร์สิบหกนะ
ครับ
ค่ะ
อืม เอาเอาเอาลองลองบอกไปถึงพี่น้องชาวปากใต้ที่เอาลองพูดดิ
มาเลยได้ครับหนึ่งเดียวในโลก
ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นบอกว่าใคร
อืม
ทำย่างมาตั้งแต่รุ่นผอ
มี ใครสนใจก็ลองโทรมาคุยกับคุณครูสะเอมดู
อืมอืม เออ นี่นี่คนมีสวนยางหกร้อยไร่นั่นนี่แล้วเคยเห็นยางตั้งแต่เล็กๆเลยนะเนี่ยนะ
อย่าพูดมาก
ปกปกตินะปกตินะ
เดี๋ยวเขาจะไป
ครับ
คนใต้ใจไม่เปิดนะเพราะ
ปล้น
ครับ
เขาทำยางมาก่อนไงถูกไหม
ใช่
ว่าว่าว่าตอแหลละว่าเทรวมกันล่ะ
อ่า ทีแรกก็ไม่เชื่อ เห็นใน YouTube มาแรงของจริง
เชื่อแล้วใช่ไหม
เชื่อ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 
ขอบคุณมากลุงขอบคุณมากครับ อ่า
ห่างเลยอาจารย์ใส่ไม่ถึง
อ่าวันนี้ โชคดีมากนะเนี่ย เจเนี่ยอยู่โพธารามนะ
ค่ะ
เป็นคนโพธารามบางเนี่ยเป็นคนสุราษฎร์นะเนี่ยสุราษฎร์ บางลองยกถังขึ้นมาที่ครับลองยกถังขึ้นมาที่
หกนะจ๊ะ
อ่าอ่าไม่เปลือกอ่า อันเนี้ย
ครบสูตรด้วยตะแคง
อ่า อ่าบังลองพูดไปถึงพี่น้องชาวสุราษฎร์ดิ
พูดภาษาใต้
อ่าพูดภาษาใต้ชาวสุราษฎร์นะ
บอกว่า
อ่า
บอกว่า
อันนี้ของจริงค่ะ
อ่าไม่บอกเลยบอกบอกพี่น้องชาว
นี่ของจริงครับมาแลได้ครับ
ถ้าที่สวนครู
อืม
ที่ส่วนครูสะเอม
สะเอ็มอะไร
เออไม่ได้โกหกนะบังนะ
อ่า ไม่ไม่ขี้ฮอกไม่ขี้ฮอกเรื่องจริง
ไม่ได้โกหกค่ะ
อ่าบังบอกว่าพศสองพันห้าร้อยเจอยางแล้วใช่ไหม
เรื่องจริงมาเห็นกับตา ครับ ตั้งแต่เด็กๆทำสวนมาตั้งแต่รุ่น
อืม
ไม่เคยเจอ
พ่อเพิ่งเคยเจอ
เคยเคยเห็น
แบบนี้
เพิ่งเคยเจอ
อย่างนี้ไหม
ไม่เคยเพิ่งเคยเห็น
ไม่เคย
ไม่เคยเห็น
นี่แหละ ครับ
บังก็เดินมารอบสวนแล้วนะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าบาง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 ต้นออกมากกว่านี้อีกนะ
มากกว่านี้บางต้นออก
จ้ะ
เอ่ออันนี้อันนี้แค่ถังเบอร์สิบห้านะเนี่ยเออถังเบอร์สิบหกก็ก็เจอมาแล้วนะ
มากกว่านี้ ครับ ครับ
เอาบังช่วยบอกพี่น้องชาวปากใต้ดิ
อ่าถ้าอยากได้อยากรวยมาแล้วได้ <laughs> หนึ่งเดียวในโลกหนึ่งเดียวในโลกเรื่องจริงเรื่องจริงครับมาแล้วได้เลยครับ
ก็มาสวน ของคุณครู ของคุณครูสะเอม
อ่าอ่าบังดูนี่นะบังดูอ่าบังบังเอาแขวนไว้เลยครับอ่าบังเอาแขวนไว้เลยอ่ะบังแขวนไว้บังแขวนไว้
ของคุณครูซะเอ็ม
อ่าลองบังลองเอานิ้วชี้บังทาบที่เปลือกที่นิ้วก้อยนะนิ้วก้อยนะเอาเอียงหน่อยเอาเอียงหน่อยกันเอียงเออนี่หนาเป็นนิ้วเลยนะเนี่ยนะ
อันนี้ก้อยนะนิ้วก้อย ครับ หน้านิ้วนึงนิ้วนึงพอดีเลยนิ้วก้อยพอดีเลยเนี่ย
เออนิ้วมือเลยนะเออเปลือกนะ
อืม
นี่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 เปลือกซ้ำสองนะบังนะเปลือกซ้ำสองนะ
ครับ เดี๋ยวต้อง
อ่าดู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 เปลือกข้างบนตรงหัวเจ๊เนี่ยตรงนี้นะตัวนี้เห็นไหมเห็นไหมว่าเปลือก มันสมานหมดแล้วนะ
ครับ
มันงอกมาหมดแล้วนะ
อืมเสมอเลย
บังเห็นไหมเห็นไหมว่า
ไม่มีแผลเป็น
ปีหนึ่งผมกรีดยางแค่บังลองคืบดูดิลองคืบดิ
นี่ปีหนึ่งเนาะ
ปีหนึ่งอ่ะปีสอง
ใช่ สอง
ปีสามสี่
สามสี่ ห้า
ห้าหก
โอ้โห
มันมันจะได้เก้าปีนะบังนะ
ครับได้เก้าปีหก
เออได้เก้าปี
แปดเก้าเก้าปี
หกเออได้เก้าปี
เก้าปี
พอครบเก้าปีก็ไปฝั่งโน้นไปฝั่งโน้น
ครับ สิบแปดปี
เอออยู่ได้สิบแปดปี
สิบแปดปี
บังว่ามันจะอยู่ได้เป็นห้าสิบหกสิบปีไหมเนี่ย
ได้ได้ได้
ได้ไหม
สามเปลือกได้ถ้าหากว่าสมบูรณ์แบบนี้
เอาบังผมถามหน่อยที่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 สุราษฎร์บ้านบังอำเภอไชยาเนี่ย ยางอยู่ได้นานไหม
อย่างเก่ง ผมมาเปลือกซ่องพระเปลือกซ่ามนี่หายาก
หายากแล้วนะ
หายากหายาก
อืมนี่เปลือกสองออกเป็นถังเลยนะนี่นะอืม อ่า อ่าอยากจะบอกนะครับบังดู YouTube ผมมานานหรือยัง
ปีว่าแหละครับ
เป็นปี
ปีกว่าแล้ว
ปีกว่าปีกว่าติดตามมาตลอดครับ
ตัดสินใจมาเลยนะ
ตัดสินใจมาเลย
อืม
มาดูของจริงเลยค่ะ
YouTube ช่องครูสะเอ็มบุญเสนานะหรือไม่ก็ดูที่
ครับ
Facebook Facebook เพจยางพาราพารวย
ครับ
หรือไม่ก็มาดูที่อำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนคร
ครับ
บางบางมาจากโคราชวันนี้คุ้มค่าไหม
คุ้มค่าครับคุ้มค่ามากเลยได้มาเห็นของจริงคือทีแรกไม่เชื่อทีแรกก็
คุ้มค่าเนาะ
ชั่งใจอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะจะเป็นไปได้ไหม
อืม
เพราะว่าไม่เคยเจอนะคิดว่าถ้าออกอย่างนี้คงจะตายหมด
อืม อืม
แต่มาดูจริงๆแล้วต้นไม่โทรมใบก็ยังเขียวเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนกับเหมือนกับที่ย้อยธรรมดาธรรมดา
อืม มาธรรมดาเนาะ
ครับ
อืม มันเป็นเรื่องเหลือเชื่อจริงๆเนาะ
เหลือเชื่อเหลือเชื่อเหลือเชื่อจริงๆครับเหลือเชื่อจริง
นี่บางผมจะพูดให้บางฟังนะ ต่อไปนะ คนที่มียางแค่สามร้อยต้นห้าร้อยต้น บางว่าถ้าออกนี่เลี้ยงครอบครัวได้ไหม
ๆโอ้โหสบายมากครับ
แล้วไม่เหนื่อยเลยนะ
ไม่เหนื่อยด้วย
คนก็ไม่เหนื่อย
ครับ
ยางก็ไม่โทรม
ครับ
เหลือเชื่อเนาะ
เหลือเชื่อเหลือเชื่อ เหลือเชื่อจริงๆ
แค่ใช้ขี้ไก่เองเนาะ
ครับ
ขี้ไก่ก็บางพ่อนะกี่ปีใส่ครั้งนะ
ครับ
สามปีใส่ครั้งนะ
สามปีใส่ครั้งไม่กระเทือน
แต่ต้องฉีดด้วยน้ำหมัก อี เอ็ม สูตรครูสะเอ็มนะอืมอืม
ครับ ครับ
บางถ้าปุ๋ยถ้าปุ๋ยยี่ห้ออื่นมันทำได้ขนาดนี้นะ เขาเอาไปโฆษณายอดขาย
ครับ
ทั่วโลกเป็นหมื่นล้านนะ
เป็นหมื่นล้านเป็นหมื่นล้านครับ
เป็นหมื่นล้านนะอืม ถ้าถ้าทีนี้ถ้าชาวบ้านทำอย่างนี้นะ อันนี้มันมันไม่ใช่เรื่องยางพาราเรื่องเดียวแล้วบาง มันเป็นเรื่องความมั่นคงแล้วถูกไหม
ครับ
ชาวบ้านหายจนแล้วใช่ไหม
ครับ ใช่ <laughs> อยู่ได้อยู่ได้
อยู่ได้เลย อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ